เป็นงานของ ประกันสังคมนะครับที่มาเชิญพี่ๆอสร ทั้ง กี่เขตห้าสิบเขต กรุงเทพทั้งห้าสิบเขตนะครับห้าร้อยกว่าคน วันนี้พวกเราก็มารวมตัวกันนะครับเพื่อจะให้พี่ๆอสร ได้เจอหน้าเจอตากันนะครับแล้วก็ ให้อสรแต่ละคนได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ ของประกันสังคม ในมาตรา สี่สิบ ว่าพวกเรามีสิทธิประโยชน์ให้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งในสิ่งต่างๆของ สิทธิประโยชน์ในของมาตรา สี่สิบ ตรงนี้เนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่าเราสามารถดูแล ตั้งแต่ เริ่มเจ็บป่วย ถ้าหากว่า ท่านไปรักษาพยาบาลของสปสช.เรียบร้อย ประกันสังคมตามมาตรา สี่สิบ ก็จะเข้าไปดูแลต่อ ถ้าหากว่าได้รับ ประสบอุบัติเหตุและไม่สามารถทำงานได้ ประกันสังคมก็จะเข้าไปดูแลในช่วงที่ท่านอยู่ในระหว่างรักษาตัวที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่า พิการจากอุบัติเหตุที่ในขณะ ที่อยู่ในประกันสังคมตามมาตรา สี่สิบ ประกันสังคมก็จะดูแลไปตลอดชีวิต ถ้าหากว่า ท่าน ถึงอันสุดท้ายของชีวิตคือเสียชีวิตประกันสังคมก็จะดูแลในวงเงิน ห้าหมื่น บาทช่วยค่าทำศพเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับ ผู้ที่เป็นประกัน อยู่ใน กลุ่มมาตรา สี่สิบ ก็คือที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ต้องกังวล ในช่วงของเจ็บไข้ได้ป่วย หรือ พิการแต่ที่สำคัญที่สุดคือ เรื่องหลังของทุกๆคน ไม่ต้องกังวลว่าลูกหลาน พี่น้องจะมากังวลกับตัวเราถ้าเราอยู่ในมาตรา สี่สิบ ของประกันสังคมเนี่ยประกันสังคมจะเข้าไปดูแล ในเรื่องหลังของพวกเรานะครับแต่ วันนี้ที่มา <coughs> เป็นการ เชิญชวนให้อสรเข้ามาก็คือจะเป็นการประชาสัมพันธ์ออกไป และให้ขยายวงออกไปว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ย เรามีประชากรประมาณห้าล้านคน ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ที่ลงทะเบียนนะครับก็ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนคน เราก็อยากจะเชิญชวน ให้ เพื่อนๆผู้ประกอบอาชีพอิสระเนี่ยเข้ามาสู่ระบบประกันสังคมของกระทรวงแรงงานตามมาตรา สี่สิบ นะครับซึ่งนอกเหนือจากนั้นก็จะมีมาตรา สามสิบสาม สามเก้า ซึ่งมาตรา สามสามสามเก้า คุณได้สิทธิตามประกันสังคมของมาตรา สามสามสามเก้า อยู่แล้ว แต่กรณีมาตรา สี่สิบ เราก็จะมีมาตรา สี่สิบ กรณีพิเศษ หรือมาตรา สี่สิบ พลัส ซึ่งประกันสังคมก็ได้ออกโครงการใหม่ๆในส่วนนี้ออกมา ซึ่งตัวผมเองก็ขอเชิญชวนนะครับ และที่สำคัญที่สุดวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆอสรทุกคน ที่รณรงค์ที่ให้การดูแลผู้ประกันตนทุกคน ตอนนี้ก็ทางประกันสังคมเราก็ที่ผมกล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้ครับว่ามีมาตราประกันสังคมตามมาตรา สี่สิบ พลัส หรือ สี่สิบ บวกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวทางประกันสังคมก็จะมีการประชาสัมพันธ์ออกไปว่า มาตรา สี่สิบ บวกเนี่ยเราได้สิทธิพิเศษในเรื่องอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ขอให้ไปถามท่านปลัดหรือเลขาประกันสังคมนะครับ เดี๋ยวผมจองหน้าสื่อคนเดียวหมดไม่ได้ เดี๋ยวท่านปลัดจะงอนอนะครับ ยังไงมาตรา สี่สิบ บวก หรือ สี่สิบ พลัสเนี่ย ประกันสังคมกำลังออกโครงการ ซึ่งผมเชื่อว่าตรงนี้จะสามารถช่วยผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ได้อีกมากมาย ยังไงก็ขอเชิญชวนนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าสู่ประกันสังคมตามมาตรา สี่สิบ แล้วเป็นอาชีพอิสระ ก็ขอเชิญชวน โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ ทำงานในบ้าน รับงานมาทำที่บ้าน หรือเพื่อนๆที่เป็นไรเดอร์ หรือ ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ตรงนี้ ก็ขอเชิญชวนครับ เพราะอาชีพของพวกท่าน อยู่ในภาวะที่มีโอกาสเสี่ยง เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้ามาสู่ ประกันสังคมตามมาตรา สี่สิบ พวกเราจะได้รับการคุ้มครอง ถ้าพวกท่านหากพวกท่านได้รับประสบอุบัติเหตุนะครับ อันนี้ก็ขอเชิญชวนจริงๆนะครับ เรา ทางประกันสังคมเรามีความ จริงใจและเต็มใจที่จะดูแลเพื่อนๆที่อยู่ในประกันสังคมทุกคน ครับผม โอเคนะครับ